บริษัท Biopharm เคมีคอล จำกัด จัดงานฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี Biopharm ผู้นำนวัตกรรมเวชภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและผลิตภัณฑ์ยา ที่ดำเนินธุรกิจโดยคนไทยมาอย่างยาวนาน ภายใต้ปรัชญาการทำงาน Embracing Life หรือโอบอุ้มดูแลคุณค่าทุกชีวิต
เราเน้นเรื่องของคุณภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของ อาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะครับ แล้วก็การพัฒนาบุคลากรทางด้านเรื่องทรัพยากรบุคคล แล้วก็เรื่องของ ไอ ที เป็นหลักนะครับทำให้เราสามารถที่จะ ดำเนินธุรกิจมายาวนานถึง สี่สิบ ปีได้ครับผม
สำหรับการจัดงานของ Biopharm ครั้งนี้ถือเป็นการฉลองยอดจำหน่ายที่ติดอันดับ หนึ่งใน สี่ ของอุตสาหกรรมยาภายในประเทศ และได้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อผู้บริโภคอยู่เสมอ โดยปัจจุบันบริษัท Biopharm เคมีคอล จำกัด มีสัดส่วนช่องทางจัดจำหน่าย ผ่านทางโรงพยาบาล และร้านยาชั้นนำกว่า สามพัน แห่งทั่วเมืองไทยค่ะ